ก็ก็เลยคิดว่าอันนี้แหละเป็นโอกาสดีที่เราเชิญโรงเรียนต่างๆมาเนี่ยเพื่อที่จะอันที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเราสังเกตบรรยากาศเราก็จะเห็นว่าบรรยากาศสบายๆใช่ไหมคะเราก็จะได้มีเวลาท่านผู้บริหารคุณครูแกนนำคุณครูขับเคลื่อนคุณครู บี พี ทั้งหลายเนี่ยก็จะได้มีโอกาสมานั่งคุยกัน มานั่งดูซิว่าเอ๊ะเราทำงานมาตั้งนานแน่ เอ่อไอสิ่งที่เราทำงานมาเนี่ย มันมาถึงไหนกันแล้ว เราเข้าใจตรงกันแล้วหรือยังนะคะแล้ว แต่ละคนบทบาทหน้าที่เนี่ยเป็นยังไงเรามีปัญหาไหมแล้วเราจะต้องทำอะไรอีกยังไงแค่ไหนเพื่อที่เราจะไปถึงเป้าหมายที่เราวาดฝันกันเอาไว้นะคะ คราวนี้ ครั้งก่อนนั้นน่ะอาจารย์ชัยวัฒน์ให้โจทย์เออบอกว่าเอ๊ะถ้าพูดถึงอยากจะให้โรงเรียนเนี่ยพูดถึงว่า มัน เป้าหมายของเราเนี่ยตรงกันไหมมีความเข้าใจทุกอย่างตรงกันไหมในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงหรือในเรื่องของการเป็นศูนย์นะคะครั้งที่แล้วมาเชียร์ PowerPoint เต็มที่แล้วเราก็พูดไปเรื่อยๆอาจารย์ก็แข็งจังเลยทำไมแข็งอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะว่าเออเราก็พอพูดเสร็จปุ๊บเราก็วิเคราะห์แล้วก็ว่าเป็น concept เลยปังปังปังอาจารย์ก็บอกแข็งจังเลยก็ไปนั่งคิดเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นมันทำยังไงนะมันถึงจะไม่แข็งอย่างนั้นคนฟังแล้วจะได้เออสบายอกสบายใจใช่ไหมคะ ก็เลย อยากจะเล่าถอยหลังไปให้ฟังว่า ไอ้ตั้งแต่แรกเริ่มเริ่มนี่อันนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะคะไม่รู้จะอาจจะใช้เวลานานไปนิดแบบ เดิมนี่เราไม่เคยทำงานภาคการศึกษาเลยนะ ทำงานทางด้านการเงินเป็นผู้จัดการกองทุนรวมดูซื้อหุ้นขายหุ้นวิเคราะห์ อย่างเงี้ยเต็มไปหมด อยู่มาวันหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะไอ้งานที่เราทำเนี่ย มันมีคุณค่าจริงหรือเปล่าไอ้งานที่ที่เราทำเนี่ย มันก็บอกก็เลยอธิษฐานเลยนะคะเป็นคนชอบอธิษฐานก็อธิษฐานว่า ถ้า งานนี้เนี่ยเรามีข้อสงสัยแล้วเนี่ย ขอให้ได้งานที่ มัน เป็นงานที่มีคุณค่าแล้วเป็นงานที่มันถูกทำนองคลองธรรมที่มันควรจะเป็น วันต่อมาเนี่ยนะคะเพื่อนที่อยู่ธนาคารไทยพาณิชย์โทรมาเออทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไหม บอร์ดกำลังจะขยายผลเรื่องนี้แหละ ก็ตะครุบมับเลย ทำยังไม่รู้หรอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี้มันคืออะไร ยังไม่รู้นะคะยังไม่รู้แต่อันที่หนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์จะทำมันต้องดี ทำเลยแล้วแล้วแล้วพอดีมันเหมือนกับอธิษฐานไว้อ่ะใช่ ก็รับปากเลยนะเอ่อ พอมาคุยปุ๊บไปลาออกจากที่ทำงานเดิมเลยนะคะไม่สนใจอะไรเลยจะมาทำเรื่องเนี้ย เอ่อได้มาเข้าประชุมบอร์ดครั้งแรก เอ่อเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย คือสิ่งที่จะทำให้เด็กเนี่ยได้หยุดคิด แล้วก็มีสติ ก่อนที่เขาจะทำอะไรก็ตามแล้วเขาก็น่าจะรับการเปลี่ยนแปลงที่มันมาอย่างรวดเร็วได้ใช่ไหมคะเนี่ยสิ่งข้อมูลที่เราได้นะตอนนั้นก็เลยเออคิดว่าอย่างนั้นอะแล้ว บอร์ดก็พูดอีกว่าโจทย์ที่ทำ อันที่หนึ่ง เราต่อยอด ต่อยอดแปลว่าอะไรก็ก็แปลไม่ออกนะคะต่อยอดแปลว่าอะไร value added ก็แปลว่า เราทำงานที่คนอื่นเขาทำมีความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแล้วเราไปช่วยเขาทำเพราะว่ามูลนิธิสยามกัมมาจลเนี่ยเอ่อ ไม่เอ่อ อันที่หนึ่งไม่ได้เป็นหน่วยงานทางด้านการศึกษาใช่ไหมคะแต่ว่าเราอยากจะขยับเพราะฉะนั้นเราก็ไปขยับกับโรงเรียนนี่แหละ แล้วถามว่ามูลนิธิสยามกัมมาจล เป็นแบงก์แต่ยังไม่ได้รู้รู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเราก็เลยทำกับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งมีความรู้เรื่องนี้นะคะเราทำต่อยอดก็นั่งคิดต่อยอด อ่ะโอเคเราทำกับพวกนี้เราก็ทำสถานศึกษาพอเพียงมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความรู้สึก ระดับหนึ่งแล้วเราก็ มาต่อยอดทำงานขยายผลให้ให้พัฒนายิ่งขึ้นไป บอร์ดให้โจทย์มาอีก ไม่ให้ใช้เงินสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือซื้อ วัสดุเราก็เอ๊ะ มาจากภาคภาคทางด้านการเงินด้วยนะมันทำไปได้ยังไงใช่ไหมคะพอมานั่งคิดสุดท้ายอ๋อก็มันพัฒนาคนใช่ไหมคะเพราะสิ่งที่ต้องใส่ก็คือกระบวนการคือกระตุกกระตุ้นให้ได้คิดคือการสร้างเครือข่าย อ่ะสุดท้ายเราก็มาทำความรู้เรื่องนี้ก็ไม่มีนะไปนั่งอ่านอ่านอ่านเศรษฐกิจพอเพียงมันก็เรื่องถึงอ๋อเป็นหลักคิดเป็นวิธีคิดใช่ไหมตอนแรกเราก็นึกว่าเอ๊ะ พูดถึงเศรษฐกิจพอเพียง คนส่วนใหญ่ช่วงนั้นนะปีสี่แปดเนี่ยก็ยังมองดูเหมือนเหมือนกันถูกไหมคะเกษตรทฤษฎีใหม่ต้องเอาหมูหลุมมาเลี้ยงเมื่อสองสามวันก่อนเรายังได้ยินเลยนะ คุณครูท่านไหนก็ไม่รู้เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเอ่อเพื่อนเขาบอกว่าโรงเรียนกำลังจะประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงเดี๋ยวต้องไปซื้อหมูมาเลี้ยงซะหน่อยหนึ่งไอเราฟังแล้วเราก็เออยังมีอย่างนี้อยู่นะใช่ไหมคะเราเราก็เอ่อคิดแบบนั้นนะว่าเออถ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องของประหยัดอดออมเพราะมันเศรษฐกิจพอเพียงแค่นี้พอหรือเปล่าแต่สุดท้ายไปนั่งอ่านอ่านเป็นทฤษฎีนะสามห่วงสองเงื่อนไขใช่ไหมคะเราคงทราบกันดีแล้วล่ะเออก็คงคงจะไม่พูดถึงมากนักใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ คิดว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องหลักคิด มันเป็นเรื่องวิธีการคิด ถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่ เอ่อ ไม่เรียนรู้กับมัน ถูกไหมคะ เสร็จแล้วคราวนี้ก็มานั่งคิด เออ แล้วทำไมพระองค์ท่านถึงใช้คำว่าเศรษฐกิจล่ะ เพราะคนส่วนมากก็มองดู พอเศรษฐกิจมันก็หนีไม่พ้นการใช้จ่ายการ ฉันพอละ ฉันไม่ซื้อ ไม่อะไร หรือพอนั่งคิดทำไมท่านใช้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งที่ ทั้งที่พูดถึงว่าต้องมีสี่มิติ ใช่ไหม มานั่งคิด อ๋อ เราเป็นนักเศรษฐศาสตร์ พอดีเราจบเศรษฐศาสตร์ จริงๆ แล้วก็พูดถึงคำว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็คืออะไร ก็คือการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้กับมนุษย์ที่มีความต้องการไม่จำกัด โดยคิดถึงที่ดิน แรงงาน ทุน การบริหารจัดการ ใช่ไหมคะ ถ้าพอมันเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย อาจารย์ว่ามันใช่เรื่องของวัตถุเรื่องเดียวหรือเปล่า มันไม่ใช่ ถูกไหม มันนั่งตีความอะ ความต้องการไม่จำกัด ถ้าภาคตะวันตกนะ ทางตะวันตก เขาก็พยายามมาผลิต ผลิต ผลิต เพื่อให้ได้ความพอใจสูงสุด หรือที่เขาเรียกว่าอรรถประโยชน์สูงสุด ใช่ไหมคะ เราก็คิดว่าเราทำ เราบริโภค เรามีความสุข ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ พระองค์ท่านก็บอกไม่ใช่ ใช่ไหม ต้องกลับมาหยุดคิดละ เราบริหารเรื่องที่ดิน อย่างที่ดินเนี่ยมันไม่ได้เป็น เป็นที่เฉยๆนะ แต่ในที่ดินนั้นมันก็คือสิ่งแวดล้อมที่เรามี ถูกไหม มีต้นไม้ มีทรัพยากร มีสารพัด นั่นมันก็คือมิติของทรัพยากรว่าเราจะบริหารจัดการมันยังไงล่ะ ใช่ไหมคะ ในเรื่องของ เอ่อแรงงาน จริงๆคำว่าแรงงานก็คือคน ถูกไหมคะ คนก็คือใคร ก็คือสังคม เราก็จะต้องรู้จักคน รู้จัก เอ่อ สิ่งที่เรามีอยู่ ใกล้ๆตัว เราจะทำยังไงกับสังคม เราจะ จะวางตัวยังไง ใช่ไหมคะ เราจะดึงคนที่ร่วมงานมาใช้ยังไง ไอ้ตัวการบริหารจัดการเนี่ยมันก็ เราก็คือถ้าเผื่อเราเอา เอาหลักคิดของในหลวงท่านมาใช้จริงๆเนี่ย ก็คือเราก็คงทราบดีอยู่แล้วนะว่าพื้นฐานมันคือต้องมีความรู้ เพราะว่าถ้าความรู้ไม่ถูก เราก็ไม่สามารถตัดสินใจเป็นเหตุเป็นผลที่ถูกต้องได้ ถูกไหมคะ เราอยากได้ เอ่อ เหตุอะไร เราอยากได้ผลอะไร เราก็ต้องสร้างเหตุที่มันไปต่อผลอันนั้นให้ได้ ถูกไหมคะ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ ถ้าความรู้เราไม่ถูก เราไม่รู้ศักยภาพของตัวเราเอง เราไม่รู้ศักยภาพของเพื่อนฝูงหรือของลูกน้อง เราก็ไม่สามารถตัดสินใจบนความพอดีหรือความพอประมาณได้อยู่ดี ถูกไหมคะ หรือเราไม่ ไม่รู้สังคม เราก็วางตัวเราเองไม่ได้ ก็มานั่งนึก เออ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ถูกแล้วนะ ใช้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง เพราะมันเป็นการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม สังคม วัฒนธรรม แล้วก็ตัวเราเอง แล้วก็สิ่งที่เรามีอยู่ โดยที่ มีคุณธรรมกำกับใช่ไหมคะคุณธรรมกำกับนั่นก็คือว่าเราจะทำอะไรถ้าเรามีความเพียรเรามีความซื่อสัตย์สุจริตเราก็ทำไปจนหรือมีฉันทะเราก็ทำไปจนบรรลุได้แล้วเราก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น อันเนี้ยมันก็ดีกว่า หลักของตะวันตกที่ เรื่องของความยั่งยืนต่างๆใช่ไหมการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนเขาขาดเรื่องคุณธรรมแต่เรามีคุณธรรมเมื่อมีคุณธรรมความยั่งยืนมันเกิดขึ้นจริงเพราะว่าสังคมมันเป็นสุขเออเออมานั่งคิด ก่อนจะมานั่งคิดได้ถึงตรงนี้มันมันก็นานอยู่นะคะประมาณ สี่ห้า ปีของการทำงานก็ก็มาตกผลึกหลังจากตอนแรกเนี่ยที่เราก็คิดว่าเออ ไอ้สามห่วงสองเงื่อนไขนี่มันอะไรนะมันยังไงนะแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็คิดว่าทฤษฎีเราต้องเข้าใจ เข้าใจเสร็จเราเอามาปฏิบัติ พอเอามาปฏิบัติแล้วสุดท้ายมันก็อยู่ในวิถีชีวิตของเราอันนี้ค่ะก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเออสิ่งที่เราเรียนรู้นะแล้วก็สิ่งที่ได้จากการทำงานอันเนี้ยแล้วก็เชื่อว่า เมื่อเราได้เรียนรู้แล้วผลมันเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย ทุกวันนี้เออหลักศรัทธาในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จริงๆแล้วสิ่งที่ไปทำกับโรงเรียนต่างๆที่โรงเรียนศูนย์หรือคุณครูที่เริ่มกันมาตั้งแต่ปีสี่แปด สี่เก้าห้าศูนย์เนี่ย มันก็เห็นความก้าวหน้าเห็นอะไรเนี่ยขึ้นมาพร้อมๆกันนะคะเขาก็มีความสุขนะกับการที่พอเรามาเจอกันเนี่ยครั้งก่อนก็มีความสุขเขาก็บอกว่า เอ้ยไม่ได้ดีใจเลยไอ้ที่มารับป้ายดีใจส่วนน้อยแต่ไอ้ดีใจส่วนเยอะเนี่ยมันได้มาเจอเพื่อนครูด้วยกัน เอ่อผออะไรนะผอวัฒนชัยมั้ง ผมก้าวข้ามตรงนั้นแล้วล่ะผมไม่สนใจแล้วล่ะ เออเราก็มองเห็นความสำเร็จนะแล้วเราก็มองเห็นความสุขแล้วก็มีเครือข่ายเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือหลายๆโรงเขาก็บอกว่าเอ้ยเด็กผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนเนี่ยพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวนี้ มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีพูดรู้เรื่องเยอะแล้วก็ไอ้ปัญหาชกต่อยกันน้อยลงไปเยอะ เป็นเหตุเป็นผลขึ้นอยู่ในระเบียบมีวินัยขึ้นเนี่ยค่ะแต่ละโรงนะเขาก็จะมีความสำเร็จแตกต่างกันไปเออก็เลยมองดูว่าอะถ้าเป้าหมายเราร่วมกันว่าสุดท้ายเราจะพัฒนาประเทศชาติพัฒนาเด็กๆของเรา ให้เขามีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงซึ่งคิดถ้าเผื่อว่าเราจะย่นไอ้คำว่าอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงมาให้สั้นๆก็คือว่าให้เขามีสติคิดเป็นใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย คิดก่อนทำแล้วก็ร่วงรู้แล้วก็มีคุณธรรมกำกับเนี่ย คิดว่ามันเป็นเป้าหมายของเราทุกคนในที่นี้ใช่ไหมคะเมื่อเมื่อเอ่อเรามีเป้าหมายที่ตัวเด็กสร้างเด็ก เราก็เชื่อว่าเอ่อ เราก็ต้องเอามาใช้ก่อนอยู่ดีท่านผอ.ก็ใช้ท่านผอ.ก็มีการบริหารจัดการมีการสนับสนุนคุณครูหรือว่าคุณครูเองก็เอามาใช้กับตัวเองแล้วก็เป็นตัวอย่างให้นักเรียนมีการสร้างบรรยากาศซึ่งตามโจทย์เนี่ยก็คิดว่าหลายๆโรงเรียนเนี่ยเขียนมาแล้วล่ะคราวนี้เราก็มาดูกันว่า สองสามวันนี้เนี่ย ที่เราจะมา ทำกันนะคะ แล้วเราก็จะได้มาเรียนรู้จากคนอื่นด้วยเนี่ยเราจะ เอ่อ เรียนรู้ได้แค่ไหนแล้วเราก็ จะรู้จากตัวเองว่าแค่ไหนเราต้องเพิ่มเติมอะไรหรือว่าเราพร้อมแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของของการที่จะมาประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะคะแล้วครั้งนี้ก็อยากจะเรียนว่ามันคงต่างจากการที่เราจัดประชุมทั่วๆไป เชื่อว่า สองสามวันนี้เราจะมีท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยพาเราทำกระบวนการก็ขอให้ เราเปิดใจนิดนึงแล้วก็ ไปไปตามกระบวนการเพราะว่าในเรื่องของเอ่อการบรรยายหรือการอะไรเหมือนที่เราเคยเติมเนี่ยคงคงจะไม่ใช่แต่จะเป็นเรื่องของกระบวนการแล้วก็ค้นพบจากตัวของเราเองนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นโรงเรียนไหนที่คิด แล้วก็คุยแล้วก็ลึกแล้วค้นพบตัวเองมากที่สุด เราก็จะได้เห็นอะไรดีๆแล้วเออเชื่อว่าเรามีอะไรดีๆเยอะนะคะ